ก่อนที่เราจะปล่อยให้เป็นส่วนตัวนะครับครูอยากให้แตงไทย พูดอะไรกับคุณแม่ก่อนนิดนึง
<laughs> ก็แบบไม่เคยแบบ
คิดถึง
ไม่เคยได้ห่างกันแบบนานขนาดนี้
อืม จ้ะ
ก็คิดถึงแม่มากคิดถึงทุกๆคน
แม่ก็คิดถึง
ก็รักแม่
ร้องไห้กันหมดเลย <laughs> ร้องไห้กันหมดเลย
แล้วลูกๆน่ารักทุกคนเลย
ร้องไห้กันหมดเลย <laughs>
ไปคุยกันดีกว่า <laughs> เวลามีน้อย
โอเคเดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวขอเวลาส่วนตัวให้น้องนะครับโอเคลูก
ขออนุญาตนะคะ ค่ะ
อย่าเพิ่งร้องนะลูก
ว่าจะไม่ร้องแล้วนะ
โอ้ฟุก
ไป
สุดยอดลูก <laughs> ไหลมาเหมือนก๊อกเลย อ่ะ ถือว่าเป็นน้ำเขาเรียกอะไรอะกำลังใจเนาะมาเปิดคลาสระหว่างนี้ <laughs> เดี๋ยวครูให้หายใจลึกๆก่อนหายใจลึกๆก่อนรวมทั้งเทรนเนอร์ด้วยนะครับหายใจลึกหน่อย โอเค <laughs> เดี๋ยว
ไหนอะ ตรงนี้ตรงนี้สวัสดีค่ะนั่งตรงนี้ตรงนี้ มาถึงตอนเช้า เป็นไงสบายดี มาทางนี้มาทางนี้
อะไรอ่ะ
คุณยายทุกคนเลยฝากมาให้แตงไทยเอาไว้อ่าน เป็นยังไงมั่งอะ สบายดี
อืมสบายดีใครแต่งหน้าให้
ฮะ ก็ทีมงานนั่นแหละ
เอาแล้วไง
เอาเป็นยังไง
แม่อ้วนอ่ะ
อ้วน
เออ
<laughs> อย่าทักอย่าทัก
เออ
แตงไทยวัดดูในบ้านดูอาหวานบอกว่าอ้วนแต่
อ้วน
ก็ไม่อ้วนด้วยล่ะ
ไปตอนไปไม่อยู่ฝากรักใช่ป่ะพี่แกกินเยอะ ก็เลยขุน หนัก 44
ไม่อ้วนหรอก ตอนเนี้ย
อืม พ่อบ้าน41ตอน42
อยู่ที่อุดรป้ายแตงไทยเต็มเลย
ใครติ
ก็ป๊าป๊าแล้วก็ทางจังหวัดอะไรเขาก็ช่วย ป้ายแตงไทยในโรงเรียนเพื่อนๆโดยเฉพาะผอ.น่ารักมากผอ.อัธยาศัยหอมวงด้วยป่ะแล้วครูประจำชั้นแตงไทยอ่ะ
บาย
เชียร์มากแบบ เพื่อนๆทุกวันเสาร์
เพื่อนล่ะ
ก็น้องๆน่ารักทุกคนเลยช่วย
แคทอะ
ทุกอย่าง ก็มาหมดเลยอ่ะมาช่วยแตงไทยทุกวันเสาร์เลย
อยู่ไหนวันเสาร์
ที่โรงเรียน
อ้าวมาทำอะไรกัน
ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้แตงไทยนั่นแหละทุกอย่างเลย โดยเฉพาะ อาหวานอาเปรี้ยวอะไรก็ช่วยกันเพราะอยู่นู่นอยู่ข้างนอกเขาก็ช่วยแตงไทยเขาก็จะฝากมาบอกให้ว่าให้แตงไทยเต็มที่กับตรงนี้ไม่ต้องกังวลอะไรทั้งนั้นเข้าใจไหมลูก
แล้วเจ็ด <laughs> แล้วจดหมายที่ส่งไปอ่ะได้
ก็ได้แล้วได้อ่านแล้ว
จะส่งไปอีกแล้ว
ยายสอนบอกว่า กับตานบบอกว่าให้ เรื่องเสียงน่ะให้ชัด ให้ชัด แล้วก็ อาเปรี้ยวก็กับคุณไม้ก็เต็มที่กับเราทุกคน
แตงไทยน่ารักมากรอยเท้าสูง
แม่ครูอู
คุณอู๋น่ารักมาก
เลี้ยงลูกน่ารักมากตั้งใจมากค่ะเป็นเด็กดีมาก
ฝากลูกด้วยนะคะค่ะ ค่ะ
ตามสบาย
ไว้หลุด
แม่ครูบอส
สวัสดีค่ะโอ้ยลูก
ครูบอส
โอ้น้องโมน่ารักอุ้ยหลุดดูเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
ไหว้แม่ก่อน ไหว้
ขอให้เป็นเด็กดีนะ
ก็ อ่ะ
อยู่ในบ้านก็อย่าดื้ออย่าโซนครูสอนอะไร
เฮ้ยไม่ดื้อ
โอกาสเราแล้วนะที่ ไม่มีใครแล้วอ่ะที่จะได้โอกาสเหมือนแตงไทยรู้ไหม
อืม
ถ้าแตงไทยจะไปเรียนกับ ครูโลดครูอูครูโดนัทเนี่ย ใครอยากมาเรียนก็ไม่ได้เรียนแตงไทยโชคดีแล้วกอบโกยเอาให้มากที่สุด รู้ไหมตื่นแต่เช้าหรือเปล่า
อืม ตื่นเช้าเด้อปลุกทุกคนเลย
ตื่นแต่เช้าตั้งใจเรียนเหนื่อยแค่ไหนก็ต้องทนรู้ไหมเหนื่อยแค่ไหนก็ต้องทนอดทนอีกไม่นาน
ฮึบ ฮึบ
เอาให้ได้ที่หนึ่งเลย
บาย yayee neanea
เอาให้ได้ที่หนึ่งเลยรู้ไหม แม่ว่าจะไม่ร้องไห้แล้ว โชคดีลูก เจริญเจริญลูกต้องเป็นเด็กดีต้องเป็นคนดีลูก พระถึงจะคุ้มครองนะถ้าเป็นเด็กดีดีจากข้างในใจของเราเลย แล้วก็จะเจริญพระคุ้มครองเราอยู่แล้ว อันนี้แตงไทยเอาไว้บนหัวเตียงนะ แล้วก็สวดมนต์ไหว้พระ ขนมแม่เอาอะไรอ่ะบลูเบอร์รี่นมสด
เอ้
ร้านที่แตงไทยชอบแหละแล้วก็เอแคร์มาฝากแต่ว่าครูเดี๋ยวครูเอามาให้
ย น่า จัดเต็ม
จัดเต็มครั้งแรกว่าจะเอาอะไรอ่ะ ปลาลาดปลาทอดราดพริก
เฮ้ยกินบลูเบอร์รี่นม
ชีวอนมันอยู่ข้างนอกนะชีวอนมาส่งแม่
โอ๊ตมาด้วย
โอ๊ตมา
ไอ้นนท์ช่วยไหม
บอกให้แตงไทยสู้ๆฮะ
ไอ้นนท์ช่วยไหม
ช่วย ไม่ต้องห่วงข้างนอกเลยทุกคนสู้เพื่อแตงไทยทุกคนที่จังหวัดอุดรธานีแล้วก็คนทั้งประเทศคนอีสานช่วยกันอยู่แล้วช่วยแตงไทยให้เป็นที่หนึ่งแตงไทยต้องสู้นะ
โอเค
สู้ไหม ต้องไปให้ได้ลูก
ปีที่แล้วเป็นไง
ฮะ
ปีที่แล้วเป็นไง
เยี่ยมแตงไทย ทุกคนเซอร์ไพรส์ว่าทำไมแตงไทยทำได้ขนาดนี้เก่งเก่งจริงๆ บาย ครูพี่ๆเขาก็น่ารักทุกคนเนาะ เอาจะคุยอะไรฝากอะไรเวลามีน้อยแล้วฝากอะไรถึง
เออ การเขียนไปหมดแล้วเขียนการไปหมดแล้ว
แล้วไอ้เรื่องหูน่ะมันเจ็บอยู่หรือเปล่า ก็เวลาร้องมากๆเนี่ยเราจะเจ็บหูเวลาหมอมาน่ะแตงไทยก็บอกหมอว่าเราถ้ามันเจ็บก็บอกมันเจ็บคอไหม
ไม่อะ ไม่มันก็หมอมาทุกอาทิตย์อะ อาทิตย์ไหน เพิ่งเป็นลมกัน
ไม่ต้องห่วงอะไรทั้งนั้นที่บ้าน ลุงดมลุงเสียลุงเปี้ยนป้าป้าทุกคนเขาช่วยแตงไทยหมดเลย ป้าป้าแถวบ้านเราอะไรเงี้ยป้ายแตงไทยเต็มหน้าบ้านเลยป้ายใหญ่ๆเลย
ใช่
ดังแล้วเป็นคนดังแล้วแต่เราต้องเป็นเด็กดีเป็นคนดีรู้ไหมลูก
ไม่รู้อะแต่ว่า ถ้าสมมติว่าให้ทำผลแบบงานในวีคนั้นอะให้ดีแบบว่าถ้าสมมติว่าถ้าออกมันก็ไม่เสียใจไง
ไม่เป็นไรลูกเราทำเต็มที่แล้ว แต่เราเป็นเด็กดีในบ้านเป็นคนดีเป็นตัวอย่างของ เด็กๆในจังหวัดอุดรเป็นไอดอลของน้องๆทุกคนเนี่ยแม่ไม่คิดว่าเขาจะช่วยเราขนาดนี้น้องๆที่โรงเรียนสตรีราชินูทิศอ่ะผู้ใหญ่แต่ไทยได้ออกโฮมด้วยนะโฮมเคเบิลทีวีอ่ะป้าป้ากับผอ. อัธยาสายพงวงใช่ไหม ก็ไปคุยที่ โฮมเคเบิลทีวี
แล้วตอนอยู่ในบ้านแม่ได้ดูไหม
ในบ้านดูตั้งแต่แตงไทยตื่น จนแตงไทย เข้านอนส่ง
บาย
เป็นทุกคนเป็นสมาชิก AF หมดทุกคน
บาย เอาแม่ดูทำ
เอาก็ดูในโฮมในเน็ตดูได้
บาย
อยากได้อะไรเพิ่มไหมเวลามีน้อยเร็วๆลูกมีอะไรอยากจะบอกทุกๆคนฝากบอกทุกๆคน เพื่อนๆป๊าป๊า
ไม่แต่ให้เขียนจดหมายหาแคนแล้วแต่ถ้าเขียนหาแคนก็ส่งไปบ้านเหมือนเดิม
น้อง ไม่เป็นไรก็เขียนใส่ที่แตงไทยฝากนั่นแหละ
อ่ะ ให้เขียนส่งไปแล้วเมื่อวาน ให้มีอะไรเดี๋ยวเอามาให้
ไม่ต้องไปหรอกเวลามันมีน้อย
ไม่ เดี๋ยวเอามาให้เขียนการไว้อ่ะ อันนี้ ให้เอา
แต่ดูในทีวีดูอ้วนขึ้นแต่ก็ดูเหมือนเดิมนั่นแหละ
ใช่ไหม อ้วนวีที่แล้วอ่ะ ขึ้นหนัก44
ต้องเต็มที่นะ ป้าแดงบอกว่าทุกๆคนบอกว่าจะไปเชียร์แตงไทยวันชิงชนะเลิศอยากไปดูอยากไปเห็นแตงไทยต้องได้
มาทุกเสาร์เลยนะ
ติด12คนต้องให้ได้นะลูกเอาไหมทุกคน ฝากความหวังไว้กับแตงไทยแต่แตงไทยเก่งอยู่แล้วเพราะว่าดูเนี่ยแม่ มันเกินคาดน่ะที่แตงไทยทำได้ร้องได้ทำได้เก่งมาก
แต่วีคที่แล้วโอเค
โอเคโอเคทุกวีคเก่งทุกวีคคุณครูก็ชมทุกคนชมทุกคนเป็นกำลังใจให้ไม่เครียดไม่ซีเรียสอะไรใช่ไหมอยู่ในนี้ อยู่นอกบ้านอยู่ทุกคนอาเปรี้ยวคุณไม้อะไรเขาก็ส่งกำลังแรงใจ จะเอาให้แตงไทยได้ที่หนึ่งเลย <laughs> บาย
โอ้ย
กินเยอะๆล่ะดูแลเดี๋ยวก็ปวดท้อง
เพิ่งหาย
เพิ่งหายเป็นไรท้องเสีย
เป็นลมเป็นลมดัน ลมดัน แต่หายแล้ว
เราไม่มีโอกาสได้มาเรียนนะกับครูโรจน์ครู โดนัทน่ะ แพงมาก <laughs> แต่เรามีโอกาสแล้วเราก็ต้องทำให้เต็มที่เราต้องทำเป็นตัวอย่างของน้องที่โรงเรียนของเด็กๆเยาวชนจังหวัดอุดรหรือว่าทั้งประเทศเลยนะ เราต้องเป็นคนดีต้องเป็นเด็กดี ไหว้พระหลวงตาวันนี้หลวงตาก็เกิดวันที่12สิงหาเหมือนกันหลวงตาจะคุ้มครองเด็กดีคนดีทุกๆคนนะลูก ไหว้พระก่อนนอนเอาไว้บนหัวเตียง ท้อก็ต้องสู้อีกไม่นานอีกไม่นาน ท้อก็ต้องสู้พ่อแม่ทุกคนก็สู้อยู่ข้างนอกสู้ทุกคนเป็นกำลังใจให้แตงไทย เก่งละคนเก่ง เต้นเก่งหรือยังเต้นเก่งหรือยัง
วีคนี้แหละ
<laughs> ได้ร้องกับใครล่ะ
กับพี่เบลพี่นันนี่
อ๋อ3 คนเลย
ท่านี้
อ๋อ เก่งทุกคนมีแต่คนสวยๆมีแต่คนน่ารักเข้ามาเป็นดารากันหมดทุกคนเลย
ท่านี้แหละ เล่นท่าเนี้ย
<laughs>
ใช้เอว
เวลามีน้อยเลยลูกรีบมีอะไรก็บอก นะอยากได้อะไรเพิ่มไหม
จบได้แล้ว อยากได้ทีมที่บอกว่าเดล่าที่สั่งแม่ไปอ่ะ
จะพยายามหาเพราะว่าอุด
ถามโอ๊ตก็ได้โอ๊ตรู้จักอยู่
เดี๋ยวแม่จะเพราะว่ามันฉุกละหุกเวลาเขาเอาโทรไปบอกมันก็ไม่มีเวลาแม่ก็อยู่คนเดียว ไม่ต้องห่วงอะไรทั้งนั้นเด้อ ตั้งใจตั้งใจเอาให้ได้ ทุกคนอยากเข้ามาตรงนี้ไม่มีโอกาสแต่แตงไทยเก่งแตงไทยทำได้เข้ามาแล้วลูกต้องสู้ ไม่ต้องร้องใจใหญ่ๆไว้เข้มแข็งเข้มแข็งต้องสู้
พี่นัดกับแก๊ปมาเที่ยว
ลืมไปพี่นัทกับพี่แก๊ปอุตส่าห์บินตรงจากอังกฤษเลย
อ้าวได้ปิดเทอมไหม
ก็ปิดช่วงนี้ไงเขาปิดเขามาดูแตงไทยเมื่อเสาร์เมื่อกี้เขาก็มาแล้วก็จะ
เห็นอยู่
มาทุกเสาร์ไม่ต้องห่วงมา
แม่บอกว่า
แม่มาแม่กับป๊าก็เปลี่ยนกันมาทุกวันเสาร์อยู่แล้ว
เห็นทุกคนเลย เห็นทุกคนนะ บอกว่าเห็นทุกคน
เห็นทุกคนยิ่งสัปดาห์เมื่อเสาร์เมื่อกี้มากันเยอะเลย น้าโอเอาตึงอะไรก็มาทุกวีคอยู่แล้ว ทุกคนน่ารักทุกคนเลย อย่าลืมนะเค้กกับเอแคร์น่ะเดี๋ยวพี่ทีมงานเขาจะเอามาให้ คุณตาอยู่ศรีเชียงใหม่ก็ดูเด้ดูแตงไทย
ไง ทำไมแม่ไม่ให้ตามมาอยู่ด้วยอ่ะ
คุณตาก็เป็นแฟนคลับ ฮะคุณตาก็คิดว่าเรายุ่งอยู่คุณตาก็
แม่ โอ
คุณตาอ้ยู่ได้อยู่ คุณยายก็สบายดีคุณยายสังวาน
แม่ไปไหว้ท่าตาให้หน่อย
ได้ ก็คิดถึงคุณตาสิเดี๋ยวจะไปไหว้ธาตุคุณตาบอกว่าแตงไทยฝากความคิดถึงคุณตาไม่ต้องร้องนะลูก เก่งๆแตงไทยเก่ง
โอ้ยคิดถึงตาแล้ว
คุณตาก็ดูแตงไทยเหมือนกัน คุณตาก็ดูแตงไทยรักนะ ตื่นแต่เช้าหัดขยันซ้อมช่วงนี้อีกไม่นานอีกไม่กี่อาทิตย์นะโอกาสเป็นของเราแล้วลูกโอกาสเป็นของเราแล้ว ยายสอนห่วงแต่ว่าแตงไทยต้องออกเสียงให้ชัดเจนนะแค่นั้นแหละอย่างอื่นแตงไทยแต่ทำตัวเป็นเด็กดีครูสอนอะไรก็ต้องเชื่อฟัง คนดีอ่ะ ทำอะไรก็เจริญรุ่งเรือง ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้อยู่แล้วลูกคิดถึงคุณตาคุณยาย พ่อแม่ ทำดีเราต้องได้ดีอยู่แล้วล่ะ
แม่หมดเวลาแล้วอะ
งั้นแม่กลับนะโชคดีลูกโชคดี อันนี้อย่าลืมเอาไปไว้หัวเตียงนะ
แม่ออกตรงไหนอะ
ทางนี้แหละ คุณครูคะกลับแล้วนะคะเด็กๆค่ะโชคดีนะคะ ฝากน้องด้วยนะลูกค่ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวไปส่งครับ ออกทางไหนครับเนี่ย
ทางนี้แหละค่ะ
ปกติเข้าทางนู้น
เดี๋ยวส่งแค่ตรงนี้เหรอ
ปกติเข้าทางนู้น
ค่ะ พี่เขาให้ส่งถึงแค่ตรงนี้อะค่ะค่ะ
เดี๋ยวไปส่ง อ๋อโอเค
แม่มา
บ๊ายบาย
ล่ำลา จอดกันหนึ่งที
โชคดีนะลูกนะ คิดถึงคิดถึง
แม่บอกลูกแข็งแรงนิดนึง